พ้อกันคือเก่าทุกคนกินข้าวอยู่ อยู่ครัวเนี่ยปุ๊บเสียงโหลด พี่นวลพี่น้อยพี่มอน <coughs> เซอรี่น้องกี้สาวดีเมืองอุบล บ่าวนอดบ่าวน้อยพี่ชายหมักหยอกพี่ชายที่ซ่องหา สาวดาวโคทม อ่าพี่สาวน้อยพี่สาวนาง พี่ป้าพรทิพย์อุดร อุดรธานี พี่กระเจี๊ยบ <laughs> แล้วก็ พี่กะทิ มันคือคล้ายคือกัน แล้วก็เบิดทุกคนพี่ที่ว่าบ่จักชื่อก็มาบ่เด้อทั้งผู้ทั้งพี่ที่เมากอยเอิ้นชื่อเพิ่นจังซั่นขอโทษขออภัยแล้วก็ทั้งเมืองนอกนำทุกทุกคน แมงวันคือมาตอมนางที่คุณกินอยู่นี่ฮึ ทั้งเมืองนอกนำทุกคนมาเด้ออันนี้อันนี้ขอโทษขออภัยได้แกงเฮ็ดเฮาอุ่นไว้แต่มื้อนั้นแหละอันนี้ป่นปลาทูทุกคน อืม นางขี้คร้านตัดเสียงหลุดออกมันดัง เผ็ดขนาด วบเสียงหลุดมากินอยู่นี่บัดนี้ นางบ่ได้ยินดอก บ่จักชื่อก็เอิ้นรวมทุกคนเด้อทุกคน มันสิบักหมอกขนาดแสงตะเวนส่อง พี่นวลวาน คันงัวเซาฮ้องเด้อบอกให้เด้อพุ่นน่ะ เพราะว่าพี่นวลเพิ่นเบิ่งคลิปนาตาลีแล้วเพิ่นบ่ได้เปิดเสียง เพิ่นบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากได้ยินเสียงงัวฮ้อง เพิ่นสงสารมัน แม่นยังโดนเติบบ่วันที่สี่พู้นเขาเจ้าเขาเจ้าสิเอาไปนะ ยังโดนเติบนะทุกคน อืม ขึ้นรอ อืม มันบ่ทันกันแล้วบัดนี้ อันนี้ป่นกบอันนั้นป่นปลาทูนี่อร่อย อืม ย่านทางแต่เฮงดัง อืม ขี้พุ่น กินผิงไผ่ทุกคนมะนาว แซ่บอยู่นะ กินอยู่หน้าบ้านนั่น ขี้คร้านตัดเสียงรถออก โอ้ย ตกใจเด้อ <laughs> วะ อืม พริกดิบ อยู่ในความมืดความมัวบัดนี้ทุกคนมีแต่แสงแดด เก็บใหม่ๆก็กรอบเบิดล่ะ ใครแน่บ่มีเสียงรถเนาะ มี เอฟ ซี ป่ะ นักเตยเมียนครัวให้เบิ่งเนี่ยเด้อ เมียนก็คือเก่าบ่คนก็คือคนก็แบบนี้เมียนก็คือเก่า อืม ลืมบอกมี เอฟ ซี เพิ่นจะฮู้ชื่อนาตาลี ชื่อแท้หรือชื่อลิ้นนะ บ่ได้คลิปหน้าจักสิเว้าให้ฟัง อาหารแบบบ้านๆน่ะต้องเผ็ดจังนัวจังแซ่บทุกคน คันบ่เผ็ดบ่แซ่บ เผ็ดแล้วก็นัว จังแซ่บ อืม ผักอะไรก็งามงาม โอ้ย ก็สิเอิ้นเพิ่น กรอบกรอบ ไปปลาอะไรทุกคน ขอบคุณคุณหลายมากินข้าวนำกันทุกคนมันแซ่บนะ